โอ้ย โอ้ยสิมารีวิววาวได้มื้อนี้ เอ้าสิหันหลังไปละบาดนี่ เฮ้ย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 
ยัง
แก้วเนี่ยติ
แก้ว อะไร
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับพ่อกับต้นคนอีสานครับผม มื้อนี้โดนๆเทื่อครับพี่น้องที่ไหนมารีวิวครับ รีวิวว่าวจุฬาอีสานสองเมตรครับผมเบิ่งความสูงครับกับผม นี่ครับพี่น้องมือผมก็ยังบ่ถึงอยู่ครับ ความสูงของว่าวจุฬาตัวนี้ครับอยู่ สองเมตรสามสิบเซนติเมตรครับผม ตั้งแต่หัวครับตั้งแต่หัวจุฬาครับ สุดเลยครับ จนถึงร่วมตัวนี้ร่วมขาครับผมนี่ครับร่วมขา อยู่ สองเมตรสามสิบเซนติเมตรครับผม โอ้สูงแฮงครับพี่น้องปีกนี้ เป็นวาวสองเมตรครับปีกนี้ความยาวปีกอยู่สองเมตร ครับติดลายธงชาติครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมารีวิวครับ รีวิวสัดส่วนจุฬาตัวนี้นะครับนะตัวนี้จะส่งให้ พี่ทางจังหวัดตากครับผม นี่ครับ งานเล่งจักหน่อยครับผม ไอ้ มื้อนี้ได้โอกาสดีครับพี่น้องบ่ได้โดนแล้วครับบ่ได้เฮ็ดวาวเกี่ยวกับ รีวิวสัดส่วนนะครับเนาะแล้วก็เทคนิค ต่างๆ ของการเฮ็ดวาวนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวสัดส่วนมื้อนี้เอา สัดส่วนตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิบอกว่าเฮ็ดจังได๋จึงให้วาวนิ่ง ครับผมเดี๋ยวมาถ่ายชมกันเลยครับ ครับผมพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นวาว สองเมตรครับผมจุฬาติดลายธงชาติครับจุฬาอีสานครับผม จุฬาผมนี่จะบ่แม่นจุฬาสามส่วนครับผม ส่วนหัวส่วนหนึ่ง ส่วนกลางปีกส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนท้ายจะอีกส่วนหนึ่งครับผม เพราะว่าผมเฮ็ดตาม ความมักว่าเฮามักทรงใดเฮาก็จัดทรงนั้นเลยครับว่าเฮ็ดจังไดวาวมันสิลงโต เฮ็ดจังไดวาวมันสิออกมาดีสำหรับเฮานะครับเดี๋ยวไปเฮ็ดเลียนแบบคนอื่นนะครับเนาะ อ่าถ้าจุฬาสามส่วน ส่วนมาก ก็ขึ้นดีครับผมขึ้นดีแต่งง่ายจุฬาสามส่วน ตัวนี้จะเป็นจุฬา ดัดแปลงครับจากสามส่วน สิออกคล้ายๆ ขายาวจังหน่อยเป็นลูกผสมครับผมเดี๋ยวมาถ่าชมกันเลยครับเดี๋ยวผมจะมา วัดให้เบิ่งเลยว่าสัดส่วนจะเป็นแนวใดครับ มาเริ่มกันเลยครับผมความยาวความยาวของปีกนี่ครับ จาก ด้านนี้ครับความยาวของปีกนะครับเนาะ มาหาด้านนี้ครับผม ความยาวของปีกผมอยู่สองเมตรครับผมตัดไปเลยครับตัดใหม่ไปเลยสองเมตร ครับผม วิธีเหลาวาว ไอ ปีกจุฬาสองเมตรนี่กะง่ายๆครับบ่ยาก ผมนี่จะเรียน วัดเข้ามาเลย วัดจากนี้มานะครับเนาะวิธีการเรานะครับเนาะวัดมาวัดมา ให้มันอยู่ประมาณสามสิบครับโอ้ให้อยู่ประมาณหกสิบครับแต่ก็เหลาเลยครับ เหลา ด้านนี้คือกันครับผมข้างละหกสิบครับผมแล้วก็เหลา จากหกสิบมาก็ทิมช่วงกลางครับเห็นบ่ครับผมทิมช่วงกลางใหญ่ไปเลย เพราะว่าวาวจุฬาสองเมตรนี่ มันจะรับลมหนักเพราะว่าปีกมันกว้างครับผมมันตัวใหญ่มันรับลมแห้งดันไว้เลยครับบ่ต้องย่านมันหนักครับผม ดันแข็งซ้ำนิ้วโป้ไว้เลยบ่ต้องไปย่าน สำคัญให้ปีกบนใหญ่กว่าปีกล่างครับผมปีกบนนี่จะเป็นโตรับ รับลม รับลม ดีกว่าปีกล่างครับผมนี่ครับปีกล่าง ปีกล่างก็จะค้ำไว้ตัวนี้ผมจะบ่ทันได้หยอดกาวครับผมจะมาถอดประกอบใส่รถนะครับพอดีรถมันเข้ารถบ่ได้ ผมยังจะไปประกอบตอนส่งอีกที่อีกที่ครับผมตัวนี้ผมจะส่งเป็นโตครับ จุฬาสองเมตร ปีกนี่ยาวสองเมตร อกกลางนี่ผมเอาอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร สั้นก็ปีก ครับผม กลับมา ส่วนหัว ความยาวของหัวนี่ ผมเอาอยู่ นี่ครับ หกสิบหกเซนติเมตรวงนอกครับผม หกสิบหกเซนติเมตรส่วนความกว้างของปีก ปัดลงมาเลยครับ ความกว้างของปีก ผมเอาอยู่ เจ็ดสิบสองครับคนละส่วนกันเลยครับผม เลยครับก็ตลับเมตรจากวงในครับนี่คือวงในนะครับเนาะ นี่คือวงในของปีกนี่ตัวนี้ตัวนี้คือวงนอกของปีก ก็จากวงในของปีกมา มาหาถ่ายเบิ่งถ่ายผม ถ่ายผมสี่สิบสามแค่นั้นครับผม ถ่ายสั้น ส่วนขา ส่วนขานี่ครับ ส่วนหมองข้อมัดขานะครับเนาะประมาณยี่สิบห้านี่นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดห้าครับผม ก็มากมัดขา แต่ความกว้างของขาครับ ความกว้างของขา อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าครับผมข้างละยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็มัดเลยครับถ้าใครอยากมัดขากว้างกว่านี้ก็ได้ขาแคบกว่านี้ก็ได้ครับผม <coughs> ส่วนขาแหลมนี่ก็แล้วแต่คนมักเลยครับ นี่ครับ ความกว้างของขาแหลมนี่ก็แล้วแต่คนมักเลย ของผมนี่เอาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบสี่จุดห้า ครับผมความกว้างของขาจากนี้มาครับขาแหลม นี่ครับผม
เดี๋ยวสายตาสั้นขึ้นมา
ตรงหัวแหลมนี่ความห่างของหัวแหลมนี่ก็แล้วแต่ ความชอบเลยครับ มัก หัวใหญ่หัวหน่อย ของผมนี่อยู่เก้า เซนติเมตรครับข้างละเก้าเซนติเมตร ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับวาล์วจุฬา ไอสองเมตรครับผม ร่วมวาล์วความสูง จากหัว ร่วมขา สองเมตร สามสิบเซนติเมตรครับ สูงใหญ่ครับผมผมบ่ค่อยมักวาล์วเตี้ยปานใด ผมมักวาล์วใหญ่ สูงครับผม เวลาดึงมันดึงดึงสะใจนะครับเวลามันขึ้นมันจะขึ้นสั้น สั้นติ๊กๆเลยครับผม ยังขับธนูออกดีครับผม สำหรับ อกกลางนี่ผมจะ อกกลางนี่ผมจะเล่นเป็นไม้ สังไพ่ครับผม สังไพ่ครับโมเมนต์ไม้ไผ่สีสุกครับ สังไพ่ตรงดีครับผมตัดไฟเย็นตรงครับ สำหรับปีกนี่ผมจะเล่นเป็นไม้ไผ่ สีสุกครับผมนี่ครับ จะเล่นไม้ไผ่เป็นไม้ไผ่สีสุกนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม ขานี่ก็ขานี่ผมจะเล่นเป็นไม้ไผ่สังไพ่เพราะว่ามันตรงดี สังไพ่แห้งครับผม เวลามันขึ้นมันยังสปริงตัวดีครับผมมันเฮ็ดให้ว่าเบา เบาดีแล้วก็ เฮ็ดให้รูปทรงขาบ่ผิดรูปครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ วาล์วสองเมตร สำหรับ คนใด อ่าพี่ๆน้องๆท่านใดอยากให้วาล์วทรายนะครับเนาะ วาล์วทรายก็เฮ็ดขาขายาวขาลีบ ทรายแน่นอนครับผม ขายาวขาลีบไผอยากเฮ็ด สไตล์นิ่งกะหัวยาวขากว้าง นิ่งแน่นอนครับผม แล้วก็ วิธีชั่งน้ำหนักของผมพุ่มพุ่มมันนี่เบิ่ง นี่ครับวิธีการชั่งวาล์วของผมให้มันอยู่ระระดับเดียวกันครับ แบบ หัวบ่ต้องตกนะครับ เสมอกันเลยครับผมหัวท้ายต้องเสมอกัน แล้วก็เฮ็ดดัน เข้าวาล์วสองห้องใส่เลยครับผม เฮายังมาปรับว่าอยู่ลมอีกเทื่อนึงว่าเวลามันถือลมมันจะเอียงด้านใดครับผม นี่ครับผมผมก็สั่งประมาณนี้ครับสำหรับวาล์วสูตรของผมนะครับผม การติดนี่ก็ให้น้องพุ่มติดให้ครับผมให้เริ่มให้ฮัดติด เริ่มให้ฮัดให้ฮัดติดเลยครับน้องพุ่มติดเองครับ ผมก็ไม่กรีดให้เพิ่นกรีดเปิดหน้าใหม่ครับผมตามสั่งนะครับเนาะ ลายธงชาตินี่ผมก็ต่อให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นให้มันติด ติดใส่โค้งเองนะครับ ก็เริ่มฝีมือเริ่มมากครับฮัดให้ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาบอกวิธีการเล้าว่าวประกอบว่าวครับบ่ยากครับพี่น้องขอให้พี่น้องมีใจมักในด้านการเฮ็ดว่าวนะครับเนาะ เฮ็ดจังไดปีกมันยังตรงเฮ็ดจังไดขามันยังตรง สำคัญที่คือ การเฮ็ดว่าวนี่ให้รูปทรงงามครับผมงามแล้วก็อีกสำคัญก็คือให้มันขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนิ่งใครอยากได้ทรายก็บ่ยากครับ ทรายก็เฮ็ดขายาวๆ ขาจุฬายาวๆขาลีบๆเล็กน้อย ทรายแน่นอนครับบ่บ่เน้นบ่บ่เน้นสำคัญที่หัวนะครับเนาะ การตั้งเข้า วิธีตั้งเข้าอีหยังผมก็เฮ็ดให้เบิดแล้วก็อยู่ในคลิปสามารถเบิ่งได้ถ้าไผ บ่เข้าใจตัวใดก็สามารถสอบถามได้ครับผม ไผอยากเฮ็ดนำก็สามารถเฮ็ดได้ครับผมเดี๋ยวผม หัวหัวคันธนูนี่ผมใส่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบครับ วาวสองเมตร ผมว่าเดี๋ยวเราอยู่ครับพี่น้องนี่ครับไม้คันธนูผมผมตัดไปแล้ว นี่ครับไม้คันธนูผมเป็นไม้ไผ่สังไผ่ผมมาจับอยู่มั้ง จับหัวตัดไปแล้วครับคันธนูผมแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับผม ธนูหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบกำลังดังมวนครับผม เฮ็ดยาวหลายดังย่าน ดังบ่สะใจครับผม ดังเยือน ไปเฮ็ดให้ว่าวหนักไปเติมกันครับผมนี่ครับ ว่าวผมกับประมาณนี้หัวเนาะครับเนาะหัวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรตัวนี้บ่ทันได้เหลาครับ ว่าที่เหลาก็เฮ็ด เข้าใส่ แล้วก็เฮ็ดธนูใส่ครับผมก็ที่ทดสอบแล้วก็จัดส่งเพิ่นพี่เพิ่นทางจังหวัดตากครับ ก็ เดี๋ยวนี้งานหลายคือเก่าครับพี่น้องแต่เฮ็ดตามคิวเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่งผมเพิ่งสิได้มา อ่ารีวิวสัดส่วนให้เบิ่งก็ประมาณนี้ครับพี่น้องใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนอีสาน สำหรับคลิปนี้ ก็ คำว่า มาแม่
อะไร
สวัสดี จ้าที่ล่ะ
จ้ะ
<laughs> ชิมีเนี่ย
อืม
นี่
แว่นตาหายสิว
ได้เป็นตาอยู่เลย ครับผมกะคลิปนี้กะเอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเอาไหม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าบายบายสวัสดีครับชิมี เดี๋ยวที่บอกเองดอก